สบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคนทุกท่านเด้อจ้า บ่ว่าจะเป็น FC ทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้า มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับแพรวา คนโก้คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้า ทุกคนคะ กลับมาเสียงแหบนะคะ ทุกคนนะคะ บางคนถามว่ามื้อเช้าคือเสียงแหบแท้คะน้องแพรวานะคะ ดังที่ได้เอาคลิปลงนะคะ เกี่ยวกับคลิปน้องคำหล้านะคะ เป็นจั่งใดล่ะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะคะ ยอดวิวของเฮานะคะ 1 วันก็จะแตะไปแล้ว 400,000 วิวนะคะทุกคน ก็ถือว่ามาแรงนะ ถึงจะบ่ติดอันดับแม่นบ่ทุกคน หรือว่าติดท็อป 50 รายการที่มาแรงในของ YouTube แต่ก็ติดท็อปมาแรงในใจ FC เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องนะคะ เพลงของเฮาเนาะจ้าพี่น้องค่ะ ทุกคนคะ ก่อนที่จะไปเว้าไปจานะคะ ว่ามีข่าวด่วนเนาะ ข่าวด่วนนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ข่าวด่วนที่เพิ่นบอกว่านะคะ น้องคำหล้านะคะ มี FC แม่นบ่ จาก USA นะคะ ทุกคนนะคะ ให้ของขวัญหรือว่าให้รางวัลนะคะ ซื้อทองตั้งเป็น 1 บาทนะคะ จริงหรือมั่ว ชัวร์หรือไม่นะคะ ทุกคน ที่แน่ๆ ฮะ แพรวานะ ก็ต้องขอแสดงความดีใจนำน้องนำนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก่อนเฮาที่จะไปอ่านคอมเมนต์นะคะ ที่หลายๆ คนเพิ่นอันนี้มานะคะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวเฮาก็จะเปิดเพลงเพราะๆ ให้พี่น้องฟังนะคะ นิดๆ หน่อยๆ นะคะ พี่น้องคะ คือบอกเลยว่าอันนี้คือสิ่งที่เราไม่รู้ว่าจะเสียลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ แต่จะเปิดเพลงให้ฟังนิดนึงนะคะทุกคน ดันวิวค่ะ ดันวิว อ่ะ ดันวิวค่ะ เนาะพี่น้องค่ะ มา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ น้องแพรวาก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะไม่ต้องพลาดทุกคลิป แล้วก็ซอยสนับสนุนน้องแพรวาโดยการเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อจ้า ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ตอนนี้นะทุกคนก็จะ 4 ล้าน <laughs> จะ 400,000 วิวแล้วเนาะ ภายในวันเดียวนี่ถือว่าโอเคนะ และผู้ติดตามนี่ก็ขึ้นเยอะมากเนี่ย ผู้ติดตามเนี่ยจะเป็นแสนแล้วนะทุกคน 97,000 กว่าท่านแล้วนะ อ่ะ เปิดเบาๆ นะคะทุกคนนะคะ เปิดเบาๆ นะคะ เผื่อว่ามันติดลิขสิทธิ์นะคะทุกคน เพราะว่าแพรวาเคยโดนมาแล้วครั้งหนึ่งนะทุกคน เกือบช่องปลิวนะทุกคน เพราะว่าตั้งแต่เฮ็ด YouTube มานะพี่น้อง บ่เคยถืกกฎของ YouTube นะ สั่งให้ลบคลิปเลย แต่เป็นครั้งแรก แพรวาเลยเสียวสันหลังนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ก็พยายามเฮ็ดคลิปนะ ให้มันน้อยลงนะทุกคน หรือว่าเอาเนื้อหาหรือว่าส่วนประกอบของ เพลงหรือว่าส่วนประกอบของคลิป ของ น้องคำหล้านะทุกคน อาจจะได้มาเล่าตามเนื้อหานะ อันนี้คือต้องบอกก่อนนะคะ FC ทุกท่านนะคะว่าแพรวาคือบ่เห็นจะเฮ็ดคลิปน้องบ่อยๆนะทุกคน คือบ่นำเสนอภาพหรือเสียงมาประกอบอิหยังต่างๆเหมือนแต่ก่อนนะคะ ก็มี FC ที่เพิ่นได้ถามไถ่แพรวานะคะ ถามไถ่แพรวามาเนาะ ทุกคนคะ <laughs> นี่ค่ะ <laughs> มันติดอันนี้ค่ะ <laughs> มันติดลิขสิทธิ์ค่ะพี่น้อง และมันกะ อันนี้คือเพิ่นกะบ่ได้อันนี้นะทุกคน คือแบบ แพรวาก็เข้าใจนะ อันนี้ก็เข้าใจนะคะทุกคน เพราะว่า เนื้อหามันซ้ำกันนะพี่น้องเนาะ แพรวาก็เฮ็ดโดยที่แบบว่าแพรวาก็บ่ฮู้เนาะทุกคน บ่ฮู้รายละเอียดเนาะ แต่ทีนี้เนื้อหามันซ้ำกันนะทุกคน แพรวาก็เลยโดนเลย กฎ YouTube ก็เลยส่งมาว่า คุณมีการร้องเรียนว่าคุณละเมิดลิขสิทธิ์นะคะทุกคน สั่งให้ลบคลิปนะ แพรวาก็เข้าใจนะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือเข้าใจนะทุกคน แต่ว่ามันจะมีความตกใจ <laughs> อยู่ตรงหนึ่ง แล้วก็เลยแพรวาก็คลิปนะทุกคน คลิปวิดีโอที่แพรวาได้นำเสนอไปอะ หลายๆคลิปอะเนาะ ก็คือแพรวาลบทิ้งประมาณ 10 กว่าคลิปนะ แต่ว่า ถามว่ามันมีการแจ้งเตือนอิหยังบ่ คือบ่มีนะคะพี่น้อง แต่ว่ากันไว้ดีกว่าแก้เนาะ แต่ว่าพอเฮาได้คุยกับน้องคำหล้านะทุกคนนะคะ น้องเพิ่นก็บอกว่า อ้าว เอื้อยคือฟ้าวลบอิหยังประมาณนี้ค่ะทุกคน มันอาจจะบ่เกี่ยว มันเกี่ยว มันเป็นเฉพาะบางที คือแพรวาตกใจนะ อาจจะเซฟไว้เป็นข้อมูลส่วนตัวหรือเปล่าก็บ่ฮู้นะคะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่สำคัญนะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่สำคัญเนาะพี่น้องนะคะ สำหรับแพรวานะคะ อันนี้คือถามว่า มีความแบบอันนี้บ่ คืออย่างเช่นเนาะ คุณพ่อผู้ใหญ่นะคะทุกคน เพิ่นก็ได้มาชี้แจงแล้วเนาะ เพิ่นก็บ่ได้มีเจตนาอิหยังนะทุกคน เพราะว่าปัจจุบันนี้เนาะ สื่อหรือว่ายูทูบเบอร์บางท่านนะทุกคน ก็เอาข่าวสารหรือว่าเรื่องราวหรือว่าเอาคลิปนะทุกคนเนาะ ไปเฮ็ดในทางที่บ่ถูกบ่ควร หรือว่าแบบว่า เหมือนกับว่ามันแบบว่าซ้ำๆกัน ก็เหมือนกับแพรวานี่แหละนะคะ บางคลิปมันก็ซ้ำกันแม่นบ่ทุกคนนะคะ ซ้ำคือแบบว่าในบางคลิปอะ แพรวาอาจจะลั่น หรือว่าแบบของเพิ่นไปโดยตรงนะคะ โดยที่บ่มีแบบว่าเนื้อหาของแพรวานะมาประกอบเลย อันนี้แพรวาก็ต้องเข้าใจนะคะ แพรวาก็ต้องขอโทษหลายๆเนาะ ทุกคนก็ยอมรับผิดนะ ทุกคนก็เลยพยายามพี่น้องนะคะ อยากให้ FC เข้าใจแพรวานะ แพรวายังสนับสนุนแล้วก็ให้การซัพพอร์ตน้องคือเก่าคือเดิมนะทุกคน เอาคิดเบิ่งว่า ขนาดปานนี้ยังเปิดนะทุกคน เข้าไปอาบน้ำก็ยังเปิดฟังนะ อันนี้คือเรื่องจริงเลย ทุกคนคะ ถ้าคนเฮาบ่ฮักจริงนะทุกคน จะบ่เว้า ยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีแบบนี้นะ บางคนบอกว่าแพรวาเธอสร้างภาพเหรอ แล้วแต่คนสิคิดนะคะทุกคน สร้างภาพทำความดีดีกว่าสร้างภาพทำความเลวเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องนะคะ โอเค ไป เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งนะคะ คอมเมนต์ที่คอมเมนต์บอกว่า น้องแพรวา น้องแพรวารู้ไหมว่า FC น้องคำหล้านะคะ ทุกคน ซื้อทองให้น้องคำหล้านะคะ 1 บาทเลยนะพ่อแม่พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีคนให้การสนับสนุนแล้วก็สนใจมากนะคะ และท่านนี้บอกว่านะคะ ทุกคน อันนี้คือเฮาก็ต้องขอแสดงความยินดีนำนะทุกคน คนที่ขยันแม่นบ่ทุกคน มีความพยายาม แล้วก็อันนี้น้องก็ถือว่าต้องได้รับสิ่งนั้นอยู่แล้วนะทุกคน เอาจริงๆนะ หลายๆคนอาจจะบ่ฮู้เนาะว่า กว่ามันจะมาถึงจุดนี้มันบ่แม่นเรื่องง่ายนะพี่น้องนะคะ อันนี้คือเราต้องยอมรับจริงๆนะคะ ทุกคน ก็ต้องขอชื่นชมเนาะ นี่นะคะ และวันนี้นะพี่น้องนะคะ อย่าลืมเด้อจ้า อย่าลืม อย่าลืมนะ แพรวาจะเตรียมไปดูนะทุกคน จะเตรียมไปดู แต่แพรวาขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าแพรวาดูคลิปในครั้งนี้นะทุกคน หรือว่าเข้าไปในกลุ่มปิดเนาะ ที่ไลฟ์สดอะ ที่จ่ายไปในหนึ่งกำลังใจก็คือในราคา 999 บาทนะทุกคน แพรวาอาจจะบ่ได้เอามาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เหมือนแต่ก่อน เพราะว่าแต่ก่อนอะ ครั้งแรกที่แพรวา บ่แม่นทุกคน อาทิตย์ที่แล้วแพรวาเข้าไปเนาะ ที่มีคุณแม่นะคะ พิมพานะทุกคน คุณแม่ ขอโทษค่ะ นั่นแหละที่น้ำตาซาอุนะทุกคน คือแพรวาเอาให้พี่น้องได้เบิ่งเบิดเลยแม่นบ่ทุกคนนะคะ แต่ครั้งนี้จะบ่ได้เอามาให้เบิ่งนะคะ พี่น้องนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ แต่ก็สิอัปเดตเรื่องราวข่าวสารเหมือนกับที่แพรวาได้เว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะคะ มีข่าวอิหยัง มีเรื่องราวอิหยังก็สิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะคะ และอย่าลืมให้กำลังใจเด้อจ้ะ ทางฝั่งลาวเนาะพี่น้อง เพิ่นก็มาให้กำลังใจอย่างล้นเหลือเลยจ้ะเนาะ บุคคลที่สนิทกับน้องคำหล้า คนแรกก็คืออ้ายสายฝนนั่นเองนะทุกคนเนาะ กะอ้ายสายฝนนะคะทุกคน แล้วก็มีน้องลินดา แม่นบ่ทุกคนนะคะ มักสิเอิ้นผิดตลอดนะทุกคน ต้องขอโทษขออภัย แล้วก็น้องปลาบูนะ น้องปลาบูนะทุกคนเนาะ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ บ่ฮู้ แต่ว่าอีกคนหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นเจ๊ขาวของเรานะคะ ทุกคนทุกท่านเนาะ มาให้กำลังใจ มาเชียร์ถึงหน้าบ้านนะคะทุกคน และวันนี้ก็คือวันคล้ายวันเกิดของพ่อผู้ใหญ่บ้านของเฮานะทุกคน ก็สิมีการโชว์นะคะ โชว์อะไรต่างๆนานาเนาะทุกคนนะคะ โชว์หมอลำหรือว่าลำเรื่องนะคะทุกคน อาจจะเอิ้นว่าลำเรื่องต่อกลอนหรือเปล่า หยังก็บ่ฮู้นะคะ กะคร่าวๆประมาณนี้นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องนะ แต่อยากฮู้รายละเอียดเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปชมไปติดตามนะคะ ทุกคนทุกท่านเนาะ ให้กำลังใจเพิ่นนะคะ แต่ว่าท่านใดที่บ่ได้ซื้อตั๋วนะคะ เดี๋ยวเฮาก็รอมาเบิ่งย้อนหลังก็ได้นะคะ แพรวาก็จะพยายามนะทุกคน นำเนื้อหาเนาะ บางช็อตบางหยังมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านได้ฟังเนาะจ้ะ ก็อย่าลืมนะคะ ทุกคน อาจจะบ่ได้สนุกครึกครื้นนะคะ เต้นระบำชาวเกาะ รำระบำชาวเกาะเหมือนแต่ก่อนนะ แต่แพรวาก็จะพยายาม พยายามพี่น้องนะคะ จะพยายามนำความสุขนะคะ ความม่วนซื่นโฮแซวมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเบิดคือเก่าคือเดิมเด้อจ้าเนาะค่ะ ทุกคนทุกท่านนะคะ อ่ะ เพลงจบแล้วค่ะ เราก็ต้องเปิดรันใหม่นะคะ อ่ะ นะคะพี่น้องเนาะ ก็คือเฮาก็ต้องเบิ่งให้กำลังใจนะคะ โอเคเด้อจ้า EP นี้นะคะ คลิปนี้ EP นี้นะคะ ท่านผู้ฟังผู้ชมนะคะ ที่ได้รับชมรับฟังนะคะ มีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ น้องแพรวาก็พยายามทยอยตอบแล้วก็กดหัวใจให้เด้อจ้า บางท่านอาจจะบ่ได้ตอบคอมเมนต์นะคะ แต่ก็จะกดหัวใจให้พ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ อาจจะช้าแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ช่วงนี้งานประจำก็ยุ่งนะคะ รักก็ยุ่งค่ะ งานก็อยากมุ่งมั่นนะคะทุกคน <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดี